อ่าภาพนี้ก่อนนิดนึงนะคะครูให้นักเรียนดูอะไรเอ่ยนะนี่คือสเปิร์มนะคะเจอกับ egg นะคะผสมกันนะคะเกิดการปฏิสนธิเป็นไซโกตนะคะจากนั้นไซโกตก็แบ่งเป็น embryo เห็นไหมเหมือนลูกน้อยหน่าเลยแล้วก็กลายเป็นเออสิ่งมีชีวิตต่อไปนะเป็นคนเหมือนเดิมอ่ะโอเคคราวนี้ค่ะเรามาดูถึงการสืบพันธุ์นะเรามาดูข้อสอบข้อที่สองกันบ้างว่าเขาออกอะไรบ้างเกี่ยวกับ alevel นะคะ alevel นี้นะคะเป็นข้อสอบ alevel ปีหกห้านะคะหรือตอนนั้นเราชื่อว่าวิชาสามัญใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่าอะไรแผนภาพแสดงการเจริญเติบโตของกบเป็นดังนี้เขาให้แผนภาพวงชีวิตของกบมาอ้าวและเขาก็ถามว่า A B C D คืออะไรก่อนที่เขาจะถามเราเราไปหาสิว่าเรามีความรู้อะไรบ้างโอเคเริ่มเลยเรารู้จักกบไหมลูกกบเป็นสัตว์กลุ่มไหนคะกบนะเป็นสัตว์ class amphibian อ่าเป็นสัตว์ amphibia นะคะเขาเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะแก๊งสะเทินน้ำสะเทินบกก็จะมีกบเขียดอึ่งอ่างคางคกสลาแมนเดอร์นะคะโอเคเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเขาเป็นสัตว์ที่ถือว่ามีไข่แดงไม่เยอะมีไข่แดงปานกลางโอเคแล้วไข่แดงอยู่ไหนอยู่นี่จ้ะไข่แดงของเขานะคะจะอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะอ่าไข่แดงจะมีด้านเหลืองๆอยู่ด้านล่างอยู่ตรงนี้อ่าและไข่กบนะคะจะมีด้านบนเป็นสีเทาๆอ้าวเห็นไหมเนี่ยดำๆเทาๆเลยเป็นสีเออเป็นเมลานินเป็นลงควัตอะไรลูกลงควัตถุเห็นไหมอ่านี่คือไข่กบนะโอเคอ่ะไข่กบนะคะเป็นสัตว์กลุ่มที่มีไข่แดงปานกลางนะคะเรียกการมีไข่แดงแบบนี้ว่า mesolecithal egg